เออ
เจอทากมั้งครับ
หลายตัวเลย
กินจนเบื่อแล้ว
โดนหลายตัวเลย
มันไม่ได้กินที่นี่มันเข้ามานี่สะดือนี่
เมื่อกี้เขี่ยไป3 ตัว
เอารถดีกว่ามั้ง รู้สึกว่าเราจะไกลขึ้นเรื่อยๆ